เพื่อนๆพี่ๆนะวันนี้นะคะพามาชมนะของเก่าแก่โบราณนะคะ ตัวนี้นะคะ เรียกว่า กระโบมเนาะค่ะเนาะนะบ้านเฮาก็คือเรียกว่ากระโบมกระโบมส่ายข้าวนะคะ สำหรับส่ายข้าวเหนียวของ คนอีสานของเรานะคะ ตัวนี้นะคะทำ จากไม้ตะเคียนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดนะคะ ให้ต่อๆกันมานะคะ ก็คือเกิดมาก็เห็นแล้วค่ะพี่น้องก็คือ ปู่ย่าตาทวดนะส่งต่อนะกันเป็นทอดๆมานะตัวนี้อายุน่าจะ100 กว่าปีแล้วนะคะ100 กว่าปีแล้ว ทุกวันนี้จะหาดูได้ยากนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะ ดูขนาดของไม้นะคะ ถ้าสมัยโบราณสมัยก่อนนะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ อันนี้คือเก่าแก่มากนะคะ อาจจะมีตำหนิมีรอยบ้างนะคะ เพื่อนๆพี่ๆแต่ข้างหน้าก็ยังใสแจ๋วนะคะ ตัวนี้ก็คือไม่ได้ใช้นานแล้ว แต่ว่าเก็บไว้เป็น ของเก่าโบราณที่บ้านนะคะ เป็นที่ระลึกนะคะว่าปู่ย่าตาทวดของเรานะในสมัยนั้น ใช้อะไรในการส่ายข้าวเหนียวนะคะ ก็คือกระโบมนั่นเองนะคะ คือเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดูกันเป็นรุ่นๆนะคะ อายุ100 กว่าปี